ผลการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานรักษามาตรฐานระดับเพชรปีที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านกันเตรียง ตั้งอยู่หมู่ที่ ห้า ตำบลบ้านแร่ อำเภอขวาวศรีนรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง บริหารสถานศึกษาโดย ดรเฉลิมขวัญสุปิงคลัตผู้อำนวยการโรงเรียน นายอภิเชษฐ์อยู่ปูน รองผู้อำนวยการโรงเรียน ปัจจุบันมีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเก้า คน ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ ห้า ด้าน โรงเรียนบ้านกันเตรียง ได้ดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา ส่งผลให้นักเรียนทุกคนได้รับการส่งเสริมและพัฒนาดูแลระบบช่วยเหลืออย่างมีประสิทธิภาพ ตามแนวทางของยุทธศาสตร์ ห้า ด้าน สี่ ต้อง สอง ไม่อย่างชัดเจน มาตรการด้านที่ หนึ่ง การป้องกันตัวบ่งชี้ที่ หนึ่ง โรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว มีคำสั่งแต่งตั้งกรรมการห้องเรียนสีขาวแต่ละห้องเรียนไว้เป็นลายลักษณ์อักษร และมีห้องเรียนสีขาวทั้งหมด สิบสอง ห้อง อยู่ในระดับดีเด่นคิดเป็นร้อยละร้อยตัวบ่งชี้ที่ สอง สถานศึกษาจัดทำประกาศผลงานห้องเรียนสีขาวดีเด่นทุกภาคเรียน และมอบรางวัลหรือเกียรติบัตรกระทรวงศึกษาธิการหน้าเสาธง ตัวบ่งชี้ที่ สาม โรงเรียนมีการดำเนินการโครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ โดยดำเนินงานองค์ประกอบ เจ็ด มาตรการเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ ตัวบ่งชี้ที่ สี่ สถานศึกษาจัดกิจกรรมสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท มาตรฐานที่ สอง ด้านการค้นหา ตัวบ่งชี้ที่ หนึ่ง สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล ตัวบ่งชี้ที่ สอง สถานศึกษามีการคัดกรอง จำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า ตัวบ่งชี้ที่ สาม สถานศึกษามีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติดมาตรการที่ สาม ด้านการรักษา ตัวบ่งชี้ที่ สามจุดหนึ่ง สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่น ตัวบ่งชี้ที่ สามจุดสอง สถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา มาตรการที่ สี่ ด้านการเฝ้าระวัง ตัวบ่งชี้ที่ หนึ่ง สถานศึกษามีตู้เสมารักษ์หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในการรับเรื่องร้องเรียนหรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติดตัวบ่งชี้ที่ สอง สถานศึกษาดำเนินการจัดตั้งชมรม ชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติด มาตรการที่ ห้า ด้านการบริหารจัดการ ตัวบ่งชี้ที่ หนึ่ง สถานศึกษามีนโยบายยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาปลอดยาเสพติดและอบายมุข ตัวบ่งชี้ที่ สอง สถานศึกษามีคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษา มีแผนงานและโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขตัวบ่งชี้ที่ สาม สถานศึกษามีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่าย ตัวบ่งชี้ที่ ห้า สถานศึกษามีการกำกับติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงาน นวัตกรรมหรือผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice โรงเรียนบ้านกันเตรียง ดำเนินงานชาลดบุหรี่ เค ที Production ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ สอง ระดับดีเยี่ยม การประกวดโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวงปีที่ สิบเจ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับเขตพื้นที่การศึกษา หลักฐานการทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู โรงเรียนบ้านกันเตรียง จัดทำหลักฐานการบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับ เจ็ด โรงเรียนได้แก่ โรงเรียนบ้านหนองจงโลง โรงเรียนบ้านตะเคราะห์โรงเรียนบ้านบึงบ่ออุ่น โรงเรียนขนาดมอนพิทยาคม โรงเรียนแร่วิทยา โรงเรียนบ้านสามโค และวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุรินทร์ ขอขอบคุณครับ